สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก และคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันในช่วงบ่ายนะครับนะช่องแดงสามวาสู้ๆเพื่อประชาธิปไตย ต่อต้านรัฐประหารคัดค้านเผด็จการพัฒนาประชาธิปไตย ช่วงบ่ายวันที่ 25 ครับนะกันยายน 2568 ตามเวลาดีเวลานัดหมายครับ ช่องแดงสามวา ขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องแดงสามวาครับ วันนี้ก็นะครับนะวันนี้ก็อยู่ในนะครับบริบททางการเมืองก็การเลือกตั้งครับนะวันที่ 28 อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษเขต 5 ครับนะจังหวัดศรีสะเกษเขต 5มีภูสิงห์นะครับ ขุนหาญนะภูสิงห์และขุนหาญมีผู้สมัคร2พรรคนะครับใหญ่นะครับนะเพื่อไทยก็ภูริกาสมหมายครับเบอร์ 1ครับนะเบอร์ก็กินขาดแล้วครับเบอร์ 1แล้วนะครับเบอร์ที่ 2ก็พรรคไหนก็อย่าไปจำนะครับนะ <laughs> อย่าไปจำมันครับมีสู้กันอยู่2พรรคครับนะเพราะว่าการเมืองแบบไทยๆครับ มันต้องตามให้ทันครับนะโดยเฉพาะการเลือกตั้งครับ ผมถึงเน้นตลอดครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยเลือกมาให้เด็ดขาดไปเลยครับนะถ้าไม่เด็ดขาดเห็นไหมครับนะถ้าไม่เด็ดขาดมันก็เห็นไหมเลือกส้มได้หนูนะครับ มาเป็นนายก ถ้าไม่เด็ดขาดมันเป็นอย่างนั้นครับ ขัดแข้งขัดขาครับนะเดี๋ยวมันก็นะครับ เดี๋ยวมันก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญครับนะเดี๋ยวไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้ตัดสิทธิ์นายกให้ตัดสิทธิ์ให้ยุบพรรคครับนะเลือกมาเลยครับ เพื่อไทยก็เพื่อไทยเลยครับ มันจะได้ไม่มีใครไปร้องครับนะเพื่อไทยก็จะได้มาบริหารประเทศอะไรต้องไปถามไอ้9ตัวก่อนครับนะผมอยากจะเห็นเป็นอย่างนั้นครับนะไหนไปถามมันก่อนนะโครงการนี้ทำได้ไหมต้องไปถามไอ้9ตัวก่อนครับ ถามต้องกดดันให้มันตอบให้ได้ครับ ให้มันชี้มาให้ได้ว่าได้ไหมไม่ได้นะพรรคเพื่อไทยก็จะได้ไม่โดนด่าไงเพราะว่ามันจะโดนคนทั้งประเทศจะโดนด่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ9ตัวครับ องค์กรอิสระนะเห็นภาพไหมครับ ถ้ามันจะยุบเพื่อไทยมันก็ยุบไม่ได้ครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยด่ากดดันมาแล้ว นะ เลือกไปเลยครับพรรคใดพรรคหนึ่งเลยครับ นะการเลือกตั้งสมัยหน้า นะ ต้องไปถามมันทุกเรื่องครับ นะเงินงบประมาณเนี่ยทำได้ไหมจะไปทำถนนให้ประชาชนเนี่ยทำได้ไหม จะไปสร้างแหล่งน้ำให้ประชาชนได้ไหมต้องไปถามมันทุกเรื่องครับทุกนโยบายที่หาเสียงกับพี่น้องประชาชนครับผมอยากจะฝากเพื่อไทยนะครับ ต่อไปเพื่อไทยก็อ้างอ้าวศาลไม่ให้ทำครับอย่ามาโทษผมให้พูดอย่างนี้ครับปปช.ไม่ให้ทำครับ กต.ไม่อนุญาตครับนะให้อ้างอย่างนี้ครับ ประชาชนจะได้นะครับโมเดลเนปาลโมเดลให้มันครับกระทืบมันครับมึงมาขัดขวางอะไร แต่ตอนนี้มันเละเทะสิครับ นะเพราะว่า มันก็ต้องการยุบพรรคสิครับเพราะว่าพรรคมันอยู่ครับ ไอ้หนูอยากเป็นนายกอภิสิทธิ์อยากเป็นนายกมันก็ทำให้หมด นะเห็นหรือยัง ผมถึงบอกว่า500เสียงสสในสภาครับ ให้เลือก ถ้าชอบ นะครับ ถ้าชอบไม่ให้คนไทยถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลือกครับ ต้องการที่จะให้มีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายครับ ไปตั้งที่ไหนก็ได้ครับขอให้มันถูกกฎหมาย ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกก็ขอให้มีเงินเข้าคลังมาเข้าภาษีประชาชนครับ เป็นส่วนกลางให้ประชาชนครับไปทำที่ไหนก็ได้ครับ ผมต้องการเห็นประเทศชาติแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าลักไก่ตีกินหาแดกกลุ่มแดกกลุ่มเดียวครับไปสร้างบ่อน นะ ไปลงทุนหุ้นส่วนร่วมกับพวก ต่างประเทศครับแล้วแดกอยู่คนกลุ่มเดียวครับ ประชาชนไม่ได้อะไรเลยครับตัดถนนไปช่วยเขาอย่างนี้ เหมือนสันทนะประจูรรัตน์ที่มันแฉนะครับท่านผู้ชมเหมือนเจ๊ไอนะครับเหมือนกับเจ๊ นะครับ ลีน่าจังนะครับแฉครับ นะ ผมถึงบอกว่าเอานะครับ เอาการเลือกตั้งซ่อมครับตอนนี้มีอยู่นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีครับเขต 4นะ ฝากนะครับ ตบหน้ามันเลยครับพวกที่ไม่เห็นหัวประชาชนครับ กินบนเรือนขี้รถหลังคาครับไม่เห็นหัวประชาชน ประชาชนเลือกมึงเพื่อมาเป็นรัฐบาลครับแต่มึงไม่มีปัญญาไม่มีน้ำยาเป็น ไอ้ธนาธรไอ้ควาย มึงก็แกล้งครับทำเป็น อันนั่นอันนี้หลุดมาครับเพื่อที่จะให้พวกองค์กรนี่แหละช่วยมึง นะครับมึงบริหารเหี้ยอะไรเป็น นะครับ6 ปีที่แล้วประชาชนได้อะไรครับจากพรรคการเมืองพวกนี้ครับจากพรรคส้มเน่าครับ ได้แต่กล้วยครับ พวกมันในอื่นหมีพลีมันแดกกล้วยกันครับ นะไปดูครับนี่ผมอยากให้ฟังนี่ครับมันพูดอะไรครับธนาธร ที่ผ่านมามันพูดอะไรครับ พี่น้องจะได้รู้ครับ
การเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตย นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน ผมถามว่าไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน ผมถามหน่อย มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สว250 คนที่เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
อ้าวแล้วตอนที่เลือกตั้งนายก ลบ200เท่าไหร่โอ้253ใช่สวหรือเปล่า
แล้วที่กกตไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ กกตแต่งตั้งโดยใครครับ
หอมปากหอมคอหอมปากหอมปากหอมคอครับ เราตั้งคำถามกับเวทีดีเบตว่าทำไมต้องเลือก พรรคท่านครับ
เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม สมัยที่มัน นะครับมันหลอกลวงประชาชนครับ นะให้เลือกมัน แต่วันนี้มันพูดอะไรครับเรื่อง เขากระโดงครับ มันบอกว่านะครับเขากระโดงเนี่ย นะครับ การรถไฟ นะครับ การรถไฟพูดง่ายคือการรถไฟไม่อยากได้แล้วครับ พูดภาษาชาวบ้านครับไม่อยากได้แล้ว การรถไฟไม่ฟ้องเอาครับ นะ การรถไฟไม่ฟ้องเอา เพราะว่า ถ้าผิดเขากระโดงมันก็ผิดชาวบ้านเขาก็ผิดหมดครับ นะ วันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนนามสกุลไปเป็นชิดชอบแล้วครับท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังเวลามันพูดมันก็อีกอย่าง แต่เวลามันทำก็อีกอย่างครับ นะ เพราะว่าเขากระโดงเนี่ยการรถไฟไม่ฟ้องครับ นะไม่ฟ้อง เหตุที่การรถไฟไม่ฟ้องก็เพราะว่ามีโสพลชาลัม มีศักดิ์สยามชิดชอบเขาที่เป็นรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับเขากระโดงนี่ยาวมาครับ นะยาวนานมาครับ เห็นภาพไหมครับท่านผู้ชม นะเหตุที่การรถไฟไม่ฟ้อง แต่ถ้านะครับตามที่ไพศาลพืชมงคลกูรูทางกฎหมายนะครับ บอกว่าศาลฎีกาแล้วครับให้ที่เป็นที่การรถไฟครับ นะให้ที่เป็นการรถไฟแล้ว นะครับฎีกาแล้วครับ แต่กรมที่ดินนะครับ กรมที่ดินไม่บังคับคดีไงครับ นะ เหมือนกับกรม นะครับ นะ เหมือนกับ นะครับ กรมที่ดินเนี่ยนะครับ ไม่พูดง่ายก็คือละเว้นนะครับการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ นะไม่กระทำการไม่ดำเนินการ เอาหูไปนาตาไปไล่ครับไม่เพิกถอนโฉนดครับ ศาลก็สั่งมาแล้วว่าที่นี้เป็นที่ของการรถไฟครับ เป็นที่หลวงการรถไฟ แต่กรมที่ดินคุมโดยนะครับ อนุทิน หนูครับ นะ หนูก็เกี่ยวข้องกับมีโฉนดมีที่ดินอยู่ที่เขากระโดง นะไอ้ธนาธร มึงฟังกูครับ มึงจะได้หายโง่ครับหายควายครับ นะ ในเมื่อกรมที่ดินไม่ดำเนินการใดๆครับ นะ แล้ว นะครับ มันเกี่ยวอะไรกับการรถไฟล่ะครับ การรถไฟก็ศาลฟ้องแล้วครับ เหมือนท่านไพศาลท่านเปรียบเทียบว่ากับที่ดินอัมพายเนี่ยมันต่างกัน ที่ดินอัมพายเนี่ยศาลไม่เคยสั่งแต่ที่ดินเขากระโดงนี่ศาลสั่งแล้วว่าเป็นของการรถไฟ นะแต่กรมที่ดินควบคุมโดยนะครับ นะอนุทิน เรื่องมันก็เลยไม่ไปถึงไหนครับ นะ แทนที่จะช่วยกันรักษาสมบัติชาติครับ พรรคส้มเน่าครับ นะมึงจบครับ มึงจบแล้วกับ เวที ที่มึงหลอกคนไทยมานะครับอย่างน้อย2 สมัยครับ นะ มึงหลอก ว่าจะมาปฏิรูปกองทัพปฏิรูปสถาบัน นะครับนะจะมากระจายอำนาจจะมากระจายรายได้ จะมาทำลายทุนผูกขาด จะมานะครับทำลายนะครับระบบอุปถัมภ์ โอ้โหครับ สุดท้ายมึงก็ทรยศหักหลัง14 ล้านเสียงครับ นะ เห็นหรือยังครับ มันเป็นเรื่องของนะครับกรมที่ดินครับ ในเมื่อ ไอ้หนูนี่มันก็เป็นทั้งนายกเป็นทั้งมหาดไทยครับมันทำให้แม่คนอื่นเป็นล่ะครับ นะแล้วมึงบอกว่าไม่เกี่ยวรัฐบาลยังไงล่ะครับ มึงไปเรียนมาจากไหนวะกูงงวะ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์มึงเรียนมาจากไหนการเมืองมึงเรียนมาจากไหน นะ บอกว่ารัฐบาลไหนก็ไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของ นะครับการรถไฟ นะที่ไม่ฟ้องการรถไฟเป็นเจ้าของแล้วครับ แต่เข้าพื้นที่ไม่ได้ต้องอาศัยครับฝ่ายบริหารครับ เพราะว่าศาลสั่งมาแล้ว นะครับเหมือนกับที่ของเรานี่แหละครับยึดมาคืนแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ของกรมบังคับคดีครับไปยึดมานะไปขับไล่ไปติดป้ายครับเราไปติดป้ายเองไม่ได้ครับ เราจะไปบอกว่าเฮ้ยมึงออกจากบ้านกูนะ ศาลสั่งแล้วไม่ได้ครับต้องให้กรมที่ดินไปจัดการต้องให้กรมบังคับคดีไปจัดการครับ เหมือนกันกับที่การรถไฟต้องให้กรมที่ดินไปจัดการ แต่กรมที่ดินมันก็ลูกน้องไอ้นะครับไอ้ใครล่ะครับไอ้หนู นายธนาธรไอ้ควาย <laughs> ลูกน้องของเสี่ยหนูทำยังไงล่ะครับ ตอนนี้มันลอยตัวเลยนะเสี่ยหนูครับ โดยเฉพาะเรื่องหัวสวเหมือนกัน นะ ไอ้ธนาธร มึงบอกว่าเรื่อง นะครับหัวสวมันเกี่ยวกับกกต.ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยเป็นรัฐบาลไหนก็กกต.ของเขาอยู่แล้ว นะครับมันไม่เกี่ยวได้ยังไง นะครับ กระทรวงยุติธรรมใครล่ะครับ นะรัฐบาลที่แล้วกระทรวงยุติธรรมก็นะครับ ทวีสอดส่องไง เขาก็ขันน็อตเขาก็รีบดำเนินการอย่างเต็มที่เลยครับ ในการที่จะเอาพวกนั้นเข้าคุกเข้าตารางให้ได้ครับมารับโทษให้ได้ DSI ไงธนาธรมันจะไม่เกี่ยวได้ไงครับ นะ ถ้า นะครับ รัฐมนตรีมหาดไอกระทรวงมหาดไทย ยุติธรรมคนใหม่เนี่ยเกิดมันบอกว่าเฮ้ย เงียบเงียบไว้ก่อนเรื่องนี้มันก็จบไง นะมึงจะไม่เกี่ยวได้ยังไงครับ แต่พวกมึงเนี่ยครับ หลอกลวงคนไทยครับหลอกลวงชาวโลกว่าเป็นพรรค คนรุ่นใหม่ครับ นะพรรคคนรุ่นใหม่เป็นทางเลือก การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงครับมึงหลอกแม้แต่สันทนะและก็ นะครับนะ <laughs> ชูวิทย์ <laughs> หลอกพี่น้องชาวกทมครับ นะหลอกคนกทมครับ นะเห็นหรือยังครับ ตอนนี้เป็นไงครับรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายหายไปแล้วครับ ต่อไป30 บาทรักษาทุกโรคก็จะหายไปครับ เขาจะทำลายหมดครับ นะถ้าเป็น ของทักษิณ นะครับน้ำไม้น้ำมือทักษิณก็ทำลายหมดครับ แล้วก็หวยเกษียณครับ หายไปอีกครับ หวยเกษียณอย่างเราซื้อเนี่ยครับอายุ นะครับ16 ปีขึ้นไปครับ เราซื้อไม่เกิน 3,000 บาท ต่อเดือนครับเป็นเงินสะสมเรานะ อายุ60 ปีเราถอนได้ทุกบาททุกสตางค์ครับ ถ้าถูกเราก็ได้รับรางวัลครับเหมือนกับเราแทงหัวทั่วไป แต่ถ้าเราไม่ถูกมันก็ไปเป็นเงินสะสม ไม่มีการกินรวบครับ ถือว่าเป็นทุนของเราครับนั่นก็หายไปอีกแล้วครับ ใน30 บาทรักษาทุกโรคครับ ตอนนี้พวกนะครับ ในพวกที่ไปไล่อุ้งอิงเนี่ยกูจะได้สะใจมึงตอนนี้แหละครับ นะแพทยสภาครับมันไปยื่นต่อศาลปกครองนะครับ นะ ยื่นต่อศาลปกครองให้ยกเลิก มึงรู้ไหมพวกควาย ที่มึงเลือกพรรคส้มเป็นไงครับ เลือกพิธาแต่ได้หนูครับมาเป็นนายก สะใจพวกมึงไหมล่ะ พวกกูก็พยายามครับประคับประคอง นะให้รัฐบาลนี้อยู่ให้ครบเทอมครับสมัยหน้าเขาว่ากันใหม่ แต่พวกมึงก็นะครับ นะไปขับไล่ ถ้ามึงแน่จริงมึงทุบสนามบินสุวรรณภูมิครับ ทุบสนามบินสุวรรณภูมิทิ้งเลย ถ้ามึงแน่ใจนะถ้ามึงไม่เห็นไม่ต้องการเห็นผลงานของทักษิณครับถ้ามึงแน่จริงครับ นะพี่น้องคนไทยครับ ผมถึงบอกว่าให้เลือกพรรคเดียวไปเลยครับ นะต่อไปมันจะได้ทำงานง่ายขึ้นไงไม่มีคนไปร้องไง ไม่มีฝ่ายค้านไง นะ ให้ศาลรัฐธรรมนูญให้องค์กรแหละเป็นฝ่ายค้านครับ ไม่ต้องมีสสฝ่ายค้าน นะครับถ้ามีก็เห็นไหมมันเอาไอ้หนูล่ะครับ ไปเป็นรัฐบาลครับทั้งที่เสียงข้างน้อยครับ ให้ นะครับต่อไปไม่ต้องมีฝ่ายค้านครับประเทศไทยไม่มีประโยชน์ครับ ให้องค์กรนี่แหละเป็นฝ่ายค้านครับเลือกพรรคเดียวไปเลยชอบไอ้หนูก็เลือกพรรคเดียวไปเลยครับ500เสียงครับเลือกไปเลย นะชอบไอ้นะครับไอ้เท้งก็เลือกไปเลย500เสียงครับ นะไม่ต้องมีฝ่ายค้านต่อไปครับฝ่ายค้านก็องค์กรอิสระครับให้มันค้านไปครับ นะเราจะได้ถามมันทุกเรื่องไง อย่างเพื่อไทยมาจะได้ถามมันเอ้ยตรงนี้ทำได้ไหมนี่ผมจะไปสร้างถนนตรงนี้ได้ไหมท่าน นะผมจะทำรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายทำได้ไหมต้องถามมันทุกเรื่องไงครับ นะไม่ต้องไปเปลืองเวลาค่าน้ำค่าไฟสภาให้ยากครับรัฐบาลก็ทำงานไปครับ นะสสฝ่ายค้านไม่ต้องมีครับเอาเป็นรัฐบาลเลยครับ แต่ตอนนี้มันผิดปกติครับมีทั้งฝ่ายค้าน นะครับฝ่ายรัฐบาลอยู่ในพรรคเดียวกันครับ นะครึ่งบกครึ่งน้ำครับท่านผู้ชม นะมีไหมแหละครับ ผิดรัฐธรรมนูญครับ มาตรา112ครับ นะ ผลเขาเรียกอะไรสสเป็นต้องเป็นอิสระนะครับ นะถือว่าเป็นการครอบงำนะเป็นการ พรรคไอ้เท้งเนี่ยครับ MOA เนี่ยไปครอบงำครับ ครอบงำพรรคไอ้หนูครับพรรคกระท่อมกัญชาครับครอบงำนะ เพราะว่ามาตรา112ครับ บัญญัติไปบอกว่าสสต้องเป็นอิสระนะครับ ต้องเป็นอิสระ นะครับทำงานเพื่อประโยชน์นะครับของประชาชนครับ ไม่ใช่ว่าไปถูกครอบงำว่ามึงต้องสั่งมึงต้องหยุด นะครับนะต้องยุบสภาไปใน4 เดือนนะ มึงต้องอย่านะครับอย่าไปเพิ่มสสนะ อย่าไปซื้องูเห่าเข้ามาร่วมนะครับเห็นหรือยังครับ ผิดแน่นอนครับผิดมาตรา112นะ เป็นการครอบงำพรรคครับ นะการได้มาซึ่งอำนาจไม่ได้เป็นไปตามมาตรา5ครับ มาตรา5ก็คือรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศกฎใดบัญญัติใดคำสั่งใด นะครับนะกรรมใดนะครับ ถือว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญจะบังคับใช้ไม่ได้ มันมีอย่างที่ไหนครับไปโหวตแล้วไม่เป็นรัฐบาล ไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านครับ นะเป็นฝ่ายค้านแต่ไม่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะมีฝ่ายค้านไม่ทำอะไรครับ ผมถึงบอกว่าสมัยหน้าครับไม่ต้องมีฝ่ายค้านผมอยากเห็นน้ำหน้าองค์กรอิสระครับ นะอยากจะเห็นน้ำหน้าองค์กรอิสระครับ ว่ามันจะค้านได้จริงไหม นะครับไอ้9ตัวนะครับเอาสำหรับวันนี้นะครับ ช่องแดงสามวานะครับขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ